ต่อเลยครับผม เดี๋ยวมาดูปลาปลาดุกทะเลใครไม่เคยเห็นครับ อันนี้ปลาดุกทะเล โลเท่าไหร่ครับแม่ค้า
สองร้อยห้าสิบจ้ะ
สองร้อยห้าสิบเนาะอ้วนๆเลยนะ นี่ใครไม่เคยเคยเห็นปลาดุกทะเลสองร้อยห้าสิบแล้วก็มีปลากระพง
ตรงตัวร้อยสามสิบตัวละโล
ธรรมชาตินะร้อยสามสิบเนาะอันนี้ตลาดนี้เปิดกี่โมงครับ
ประมาณหกโมง
หกโมงเช้าถึงกี่โมงครับ
เนี่ยถึงเย็นนะแต่เนี้ยมันไม่ค่อยมีคนแล้ว
อ๋อตอนเย็น
ใช่ตลาดไม่ได้เปิดหกโมงเขาเปิดประมาณ
โอ้เช้า
อ๋อรอบเช้าหกโมงแต่จริงๆมันมามีมา
รอบเช้าหกโมง
เรามาจ้าร้อยสามสิบบาท
ก่อนนั้นก็มี
อืม
จ้ะ
ตีสามตีสี่เขาก็มีมา
แต่
แต่
อ๋อที่
แล้ว
รอบนี้ปลาสดหมด
สามที่สี่ก็คนคนก็เยอะ
แต่เราจะแนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะมาซื้อของสดๆต้องมาประมาณเจ็ดโมงเช้า
ทำไหมทำให้เลยจ้ะ
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดถึงแปดโมงเนี่ยจะได้ของสด
อืม ถ่าย
สวยผีเสื้อเนี่ยไหม
จะได้ของสดหมดเลย
อืมได้ของสดนะเจ็ดโมงเช้า
ใช่
ตอนนี้มันสายแล้วเนาะ
ไม่มีตัว
ใช่ ถ้าจะซื้อของสดต้องมาเจ็ดแปดเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนี่ยไม่ต้องรีบมา
เจ็ดโมงแปดโมงเนาะ อืม
เพราะว่าถ้าพี่รีบมาก็พี่ก็จะได้ของดอง
อืมอ๋อของสดคือ
ของสดจะมาตอนเช้า
คือขึ้นจากจากแพมาใหม่ๆใช่ไหมอ๋อ นอกจากถ้ามาสายก็จะมาเช้าเกินก็จะเป็นของที่ว่าเขาแช่น้ำแข็ง
ถูกต้องถ้ามาถ้ามาเช้าก็คือเขาซื้อไว้แล้วเขาก็ดองไว้เช้า
อืม เอาไว้อืม
ตีห้าไม่ต้องมาหรอก
ตีห้าก็มาขายอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตัวเองก็มาซื้อของดองถูกปะ
อืมจ้ะ
ถ้าพี่มาตอนเจ็ดโมงพี่ก็จะได้ของสด
อืมอืม ของสดเนาะอ่ะเราเชิญชวนนะครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงจะทำปลา
อืมอ๋อทำปลาเนาะอ่ะฝากช่องด้วยครับผมโอเคครับผมมาจาก YouTube เนาะ
ชื่อลุงน้อยนะชื่อแม่แม่ก็ชื่อน้อยเหมือนกัน
ครับลุงน้อย <laughs> โอเคก็เดี๋ยวทำปลาบรรยากาศนี้นะครับมาเช้าๆนะตีตีสามก็มาได้แล้วครับ
ตีสามไม่ต้องมาหรอกมา
แล้วเจ็ดโมงก็จะเป็นของสด
เจ็ดโมงใช่
ใช่
อ่าเจ็ดโมงเช้า
ตีสองตีสามมาได้แต่จะเป็นของดอง
อ๋อครับผมโอเคขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับไปเดี๋ยวพาไปชมเรื่อยๆครับผม
อ่ากระพงไหมจ้าร้อยสามสิบบาท
นี่มาดู อ่านี่มีปลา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 เค็มปลาแดดเดียวเป็นกองกองละยี่สิบบาท นี่อันนี้ร้อยยี่สิบบาท นี่เป็นพวกปลาปลาม้าอ่ะ นี่ปลาหลากหลายแล้วก็นี่ครับ อืมกุ้งครับกุ้งแช่บ๊วยนะร้อยแปดสิบบาทสองร้อยยี่สิบอ่าร้อยยี่สิบบาทอ่ะให้มาเช้าๆนะครับมีเยอะนะครับผมมาได้เลยนะ แล้วก็จะมีพวกปลาสลิดนะปลาสลิดก็มีครับผมอันนี้โลเท่าไหร่ครับขออนุญาตนะ โลละร้อยแปดสิบบาทปลาสลิดเนี่ยปลาสลิด บางบ่อป่ะ เขาว่าแหล่งแหล่งมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ แหล่งปลาสลิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ๋อตรงไหนที่มันเยอะๆไม่รู้เนาะ <laughs> โอ้รับมาต่ออีกทีหนึ่งนี่คือกั้งนะครับ อ่านี่ร้อยห้าอันนี้ห้าสิบบาทเป็นกิโลเนาะโลละอันนี้สี่สิบบาท อ๋อกั้งนี่ครับเอาไปดองน้ำปลากันโอเคหอยลายก็มีนะครับร้อยหนึ่ง นี่หอยลายแปดสิบบาทขอบคุณนะพี่นะครับครับผม อะไรนะ อ๋อหอยกระพง อ๋อหอยกระพงอันนี้หอยกระพงตัวมันจะอืมอืม นี่ครับตัวมันจะเล็กๆหอยกระพง